เมนูไปวัดจ้าพี่น้อง ลาบกุ้งเนาะจ้า หรือว่าก้อยกุ้งเนาะ แล้วก็กุ้งคั่วจ้า กุ้งคั่วใส่ใบบักกูดหอมๆ พี่น้องจ้า แล้วก็ไข่เจียวกุ้ง นี่แหละจ้า เมนูไปวัดมื้อนี้เนาะจ้า สามเมนู มีแต่เมนูน้องกุ้งเนาะจ้าเนาะ น้องกุ้ง คั่วก็ง่ายๆ พี่น้อง ใบบักกูด รสดีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะจ้า ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมน่ะ แค่นั้นเลยจ้ะ ใส่จักหน้อยหนึ่ง แล้วก็รสดีนิดนึง แล้วก็คั่วให้เพิ่นสุกเนาะจ้ะ แค่นั้นเลย อันนี้ก็ตัดหัวก่อนจ้ะ กุ้งตัดหัวก่อน แล้วก็ค่อยมาก้อยเนาะจ้ะ เมนูไปวัดวันนี้พี่น้อง